นัดหมอได้บ่ 9 โมง 45 ว่าผลตรวจออกพี่น้อง เป็นลม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับ Nang Mew คือเก่าเด้อพี่น้องจ้า มาเด้อ กินซอยจุ๊ กินซอยจุ๊พี่น้องจ้า มา ซอยจุ๊ อันนี้แจ่วขมนะคะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่หยังแล้วเรียบร้อย ซอยจุ๊นะจ๊ะ ซอยจุ๊เนื้อ เนื้อน้ำตก เห็นบ่ มาพี่น้อง กับข้าวเหนียว Nang Mew ลืมอันนั้น ลืมอีกแล้วพี่น้อง บ่มีว่ามื้อใดบ่ลืมเนาะ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย Nang Mew นั้น มีเรื่องอีกแล้ว บ่ค่อยดีเลย มาพี่น้อง เดี๋ยวค่อยว่ากินก่อน ขอกินใส้อั่วกันนะจ๊ะ อันนี้ใส้อั่วเพื่อนนะจ๊ะ เพิ่นเฮ็ดนะจ๊ะเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้อง พี่น้องจ้ะ ต้นฉบับ เพิ่นเป็นคนเหนือเนาะ เพิ่นก็เลยเฮ็ด เอามาให้ Nang Mew ชิม ขอบคุณนะคะ แซ่บๆ จริงๆ 2 กิโล เพิ่นเฮ็ดให้ แต่ว่า Nang Mew เฮ็ดไปกินแล้ว ที่ทำงาน ผักชี ผักชีป้อม ผักหอมป้อม ว่าบ้านเฮาว่า ผักหอมป้อมว่ะ กล้ากินอยู่แบบนี้นะพี่น้อง สุกๆ ดิบๆ นี่กล้า แต่ว่าให้ดิบเลยนะบ่ค่อยกล้าปานใด แดงๆ นะ มันเข้ากันหมด เดี๋ยวให้ Nang Mew กินก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยว Nang Mew สิเล่าให้ฟังอีก ว่า Nang Mew เป็นหยัง แจ่วเพี้ย แจ่วแบบ แจ่วบี แซ่บแฮง ให้มากินข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวมันสิกลืนบ่ลง เสียใจแฮง ได้พี่น้อง ใส้อั่ว ให้กินซะก่อนเด้อ เฮ็ดงาน เฮ็ดงานอยู่ หนังถลก หนังถลกก็คือหนังถลอกพี่น้อง แซ่บแบบ อร่อยมาก Nang Mew ย่างครึ่งโล แซ่บ แซ่บมาก น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยว น้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวแห้ง Nang Mew อิ่มแล้วพี่น้อง ตอนกินน่ะฟ้าวกินบวบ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 เนาะ เอ้ย มันก็อิ่มเอาก่อน เอา ทำไมสิเล่าให้ฟังวะเนี่ย อิ่มแล้ว ที่คลิปที่แล้ว นางแมวว่าเรื่องนางแมวนัดหมอบ่ได้เนาะ พี่น้องจ๋า จะเล่าให้ฟังบัดนี้ เซากินหรอก กินแต่ส่ำนั่นล่ะ ที่ในคลิปที่แล้วเห็นนางแมวเว้าเนาะ ให้บอกให้ฟังว่านางแมวนัดหมอบ่ได้ แม่นบ่ บัดนี้เมื่อวานเนี่ย หลังจากที่นางแมวนัดหมอบ่ได้แล้ว บัดนี้มื้อถัดมาเนาะ นางแมวก็โทรไปอีก กับแฟนเนาะ กับสามี ซอยกันโทรพี่น้องจ๋า เพิ่นโทร นางแมวโทร โทรจั่งใดเขาก็บ่รับสายพี่น้อง บัดทีนี้มื้อที่สองถัดมาอีก Nang Mew ก็เลยตัดสินใจค่ะ ลางานชั่วโมงครึ่งพี่น้องจ้า ออกมา แต่ว่าหัวหน้าก็ดีๆ นะคะ ขอบคุณมาก thank you นะคะ ว่าฉันขอไปนัดหมอแน่ ฉันมีปัญหาว่าซั่นดอก แล้วก็ถามนะจ๊ะว่ามีปัญหาอีหยังซี้ ก็เลยเล่าให้ลาวฟัง ว่าฉันเคยตัดเนื้องอกในมดลูกออก แล้วฉันก็ยกมดลูกออกทั้งยวงเลยอีหยังซี้นะ บัดนี้ 7 ปีแล้วนะ ฉันบ่มีประจำเดือนอีหยังซี้ ก็บอกลาวเนาะ เลยว่าอยู่ๆ มามันก็มีมานี่ 2 มื้อแล้ว แล้วก็เลยฟ้าวไป แล้วแม่ไปฮอด ก็เลยไปหาพวกอันอยู่ตรงเคาน์เตอร์นะจ๊ะ นัด ว่าฉันขอมานัดหมอได้บ่ เพราะว่าตอนนี้ฉันมีปัญหาอยู่ ฉันเนี่ยล่ะ ฉันเป็นเนื้องอก ฉันเคยตัดมาแล้วอีหยังนะ แม่ก็บอกไปเนาะ แบบอยู่ๆ มาเลือดฉันออกนะ แม่ว่าจั่งซี้ ฉันมีเลือดตั้งแต่ที่ฉันบ่มีประจำเดือนมา 7 ปีแล้วนะ ฉันบ่มีอะ เธอเป็นวัยทองบ่อีหยังซี้นะ อันเรื่องวัยทองเนี่ยเธอบ่ต้องถามถึงดอก ฉันเป็นวัยทองตั้งแต่อันชั่วโมงแรกที่หมอตัดมดลูกฉันทิ้งแล้วว่าซั่นดอก บอกเพิ่นเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เออ ก็ซั่นก็พอดีว่ามันมีคนไข้เขายกเลิกอยู่ประมาณ 9 โมง 45 ว่าซั่นว่า เจ้าสิอันหาบ่ เพิ่นหา ก็เลยว่านะ ฟ้าวหาเลย ฟ้าวแบบนัดหมอได้เนาะ บัดนี้ก็เลยนั่งถ่า พี่น้องจ้า บัดนี้เพิ่นก็เลยแบบ ก็เลยเขาก็มา หมอก็เลยเข้ามาเอิ้น Nang Mew เนาะ ว่า เออ เข้าไปในห้องหมอได้แล้ว พอเข้าไปแล้ว หมอตรวจพี่น้องจ้า เพิ่นก็ตรวจภายในเฮาล่ะเนาะ พอแต่ว่า Nang Mew บอกรายละเอียดเพิ่นหมดแล้ว บาดนี้ ไปเยี่ยวเด้อว่าซั่นว่า Nang Mew ก็เลยไปเยี่ยวใส่กระป๋องน้อยๆ เนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า คันซั่นถ้าเกิดว่าผลตรวจออกแล้วให้ฉันสิโทรไปหาไผจั่งซี้นะ Nang Mew ก็เลยว่าโทรหาแฟน Nang Mew เลยจั่งซี้ บาดนี้เพิ่นก็เลย สักพักหนึ่ง Nang Mew เอาเยี่ยวไปให้อันตรงเคาน์เตอร์เนาะ ว่าเพิ่นว่าเธอถ่าเด้อแป๊บหนึ่ง ประมาณ 10 นาทีว่าซั่นว่า Nang Mew ก็ถ่า ผลตรวจออกพี่น้องจ้า เกือบเป็นลม ไปหาหมอผู้เดียวเด้อจ้ะ เพราะว่าแฟน Nang Mew ไปเฮ็ดงานเนาะ Nang Mew ไปเฮ็ดงานน่ะ มื้อนี้เขา อาทิตย์นี้ Nang Mew เข้าเช้าเนาะ ไปขอเพิ่นออกมา ชั่วโมงครึ่งจ้ะ บัดทีนี้ เพิ่นเลยว่า เธออย่าไปคิดหยังหลาย ฉันบ่ฮู้ ฉันบ่แน่ใจดอกว่าเธอเป็นหยัง ว่าจั่งซั้น ย้าน บัดนี้ Nang Mew นั่นย้านพี่น้องจ้ะ ย้านแฮง ย้านเจ้าของเป็นมะเร็ง บ่ได้คิดเอาเองเด้อจ้า แต่ว่าผลออกมาบ่ดีจ้ะ ผลออกมาบ่ค่อยดี ก็เลยย้าน เพิ่นสิส่งตัวไปโรงพยาบาลไปตรวจในเฉพาะทางจ้ะ นางแมวก็ยังบ่ฮู้ดอก เพราะว่าทางโรงพยาบาลเขาสินัดนางแมวอีกเทื่อนึงนะจ๊ะ ว่าเพิ่นว่างมื้อใดอิหยังจั่งซี้นะ พี่น้องจ๋า แต่ว่าเลือดก็เซาไหลแล้วจ้ะ เลือดก็ไหลนิดๆนะคะ หยดๆๆ ส่ำเฮาเป็นเมนส์ เกือบเซาว่าซั่นจ้ะ เกือบเซาเมนส์อะว่าซั่นจ้ะพี่น้อง มันก็หยดติดๆแต่กางเกงในเฮาแค่นั้นนะพี่น้องจ๋า แต่ว่าด้วยความทั้งนี้ทั้งนั้นก็นางแมวก็ยังย้านอยู่จ้ะ เนาะพี่น้องจ๋า แบบเฮาก็เคยเจอนะพี่น้องจ๋า สองสามรายในระหว่างปีมาเนาะค่ะ มีอ้าย มีแม่ มีพี่สาว แฟนนะจ๊ะ ก็ถือว่ายังย้านอยู่จ้ะ ทั้งๆที่เฮาฮู้อยู่เต็มอกเนาะ แต่ว่านางแมวก็เครียดจ้ะ บอกตรงๆเลยเครียด แต่ก็ยังบ่ฮู้นะคะ ว่าบ่ฮู้ว่าเรื่องที่ว่าหมอเพิ่นให้ไปโรงพยาบาลนี่ มันจะเป็นแบบใดนะจ๊ะ ด้วยความสบายใจของนางแมวก็เลยต้องรอให้หมอนัดมาเทื่อนึงนะจ๊ะ ว่านางแมวเป็นหยังกันแน่ อิหยังซี้นะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า มาเว้าให้ฟังซื่อๆจ้ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามื้อใดมื้อหนึ่งนางแมวหายไป พี่น้องจั่งสิบ่ต้องมานั่งถามว่านางแมวไปไสเด้อพี่น้องจ๋า นั่นล่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ด้วยรักและห่วงใยจากนางแมวเด้อจ้า ก็ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆเด้อพี่น้องจ๋า ไม่มีโรคมีลาภอันประเสริฐเด้อจ้า อย่างอื่นซ่างหีแม่มเถาะพี่น้องจ๋า ให้สุขภาพเฮาดี เฮาก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีขึ้นแค่นั้นแหละเนาะ นั่นล่ะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง ร่ำๆรวยๆ เฮ็ดหยังก็ให้ปังๆๆๆ หมดสุผู้สุคนแล้วนะจ๊ะ